คลินิกแขวนวอเนาะก็ต้องย้อนความไปก่อน ตอนที่จะทำคลินิกนะฮะมันก็จะมีสองส่วนคือผู้ประกอบกิจการกับผู้ดำเนินการ ผู้ประกอบกิจเนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะเป็นนักลงทุนเป็นอะไรก็ได้นะส่วนผู้ดำเนินการก็คือไอ้คนตรวจนั่นแหละฮะคนตรวจในคลินิกอะต้องเป็นแพทย์เท่านั้น มันก็จะมีการใช้เลขวอของแพทย์เนาะก็คือต้องมีการสอบไอ้ license อะสามครั้งนะ ตอนแรกตอนปีสามตอนที่สองตอนปีห้าแล้วก็ตอนที่สามตอนเอ่อปีหก extern นะฮะก็ถ้าสอบผ่านถึงจะได้เลขวอมา ซึ่งไอ้เลขวอเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ในการการันตีว่าหมอผ่านเขาเรียกหลักสูตรขั้นต่ำสำหรับการรักษาคนไข้แล้วนะ คนที่ผ่าน license สามตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะได้เลขวอมาเนาะซึ่งไอ้เลขวอเนี่ยใช้ในการยื่นขอเปิดคลินิกได้นะ ยื่นเป็นผู้ดำเนินการคลินิกได้ ทีนี้มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าหมอที่อยู่คลินิกอะเป็นหมอจริงๆ ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่า เผื่อมีแบบคนไข้ arrest เอ่อหัวใจหยุดเต้นที่คลินิก ถ้าผ่าน เอ็น แอล มาแล้วแปลว่าอะไร เพราะว่าปั๊มหัวใจได้ เอ่อ เอ ซี แอล เอส ได้ก็คือ กู้ชีพได้นะตามมาตรฐานขั้นต่ำที่สุด แต่ว่ามันจะมีวงการคลินิกที่เป็นคลินิกความงามนี่แหละ หรือคลินิกอะไรก็ตามเนี่ยที่ทาง wellness ก็มีนะที่ขอเช่าเลขวอของหมอ เพื่อเอาชื่อของหมอที่มีเลขวอเนี่ยไปเป็นผู้ดำเนินการคลินิกนะคือเขามีเจ้าของแหละ เขาเปิดคลินิกแหละ แล้วเขาขาดชื่อของหมอที่จะไปดำเนินการไง ก็จะมีคนที่มาติดต่อขอซื้อเลขวอจากหมอเพื่อไป ลงในคลินิกนั้นสำหรับเปิดคลินิก เพื่อจะได้เปิดคลินิกได้เนาะซึ่งไอ้หมอที่ขายเลขวอที่ว่าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปอยู่คลินิกนั้นด้วยซ้ำนะอันนี้ passive income อยู่เฉยๆก็ได้ค่าเลขวอเดือนหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ตกลงอันเนี้ยอันตรายเพราะอะไรเพราะว่าถามว่าคนที่เป็นเปิดคลินิกนะ ค่าจ้างอะไรแพงสุดฮะ ค่าจ้างหมอใช่ไหมเขาไปซื้อเลขวอมาสามหมื่นเนี่ยจากค่าจ้างหมอปกติแสนห้าสองแสนหรือเท่าไหร่ว่ากันไปเขาก็ไม่ต้องจ่ายไง เขาก็ให้ใครก็ได้มาแอบอ้างว่าเป็นหมอที่ แขวนเลขวอนั้นก็จบ แปลว่าเป็นคลินิกที่ เปิดได้ถูกต้องมีหมอดำเนินการซึ่งในทางปฏิบัติไม่มีอันนี้อันตรายชิบเป๋งนะเพราะว่าคนที่จะรักษาคุณนะมันก็ไม่ใช่หมอไงถามว่าต้องระวังไหมจะเช็คยังไงอืมมันจะมีใบสีน้ำเงินนะฮะใบของคลินิกอ่ะมันจะมีหมอใบที่มีหน้าหมอเออไอใบนั้นน่ะหน้าหมอในรูปใบสีน้ำเงินกับหมอที่ตรวจคุณมันควรจะตรงกันนะฮะอันนี้ก็เคยมีเคสจริงอยู่ว่าเพื่อนหมอเพื่อนสนิทด้วยโดยขโมยชื่อแล้วก็เรียกวอเลยไปเปิดคลินิกความงามที่นครศรีธรรมราชคนที่เปิดคลินิกเอ่อคลินิกที่เป็นหมอปลอมนะเป็นเภสัชด้วยฮะเป็นเภสัชแล้วไปเปิดคลินิกความงามเราเอาชื่อเพื่อนหมอไปใช้โดยที่เจ้าตัวที่เป็นเพื่อนหมอไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แล้ววันดีคืนดีมีเหมือนคนไข้ของคลินิกนั้นน่ะไลน์มาหาเพื่อนหมอ แบบเอ้าฉันไปเปิดคลินิกอยู่นครศรีธรรมราชเหรอไม่รู้เรื่องเลย เออก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกันไปนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ อันตรายมากๆนะเพราะว่าสมมติคุณฉีดฟิลเลอร์แบบเนี้ย ถ้าไม่ใช่หมอฉีดอะมันจะรู้ anatomy ยังไงก่อน นะก็ฉีดๆไปแหละขอให้ได้ตังค์เนาะหรือว่าฉีดโบท็อกซ์แบบเนี้ย โบท็อกซ์ฉีดไม่ดีระวังนะตาตกหรือมีปัญหาได้นะปากเบี้ยวอะไรแบบนี้นะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียก trick ในการหลอกหลอกคนทั่วไปว่าไอ้คนที่ไปรักษาด้วยอ่ะเป็นหมอนะซึ่งที่จริงอาจจะไม่ใช่หมอ ที่จริงอาจจะจบอย่างอื่นมาก็ลองไปดูดีๆใบสีน้ำเงินนะอันนี้สำคัญนะถ้าคลินิกไหนไม่มีนี่ต้องเอะใจไว้ก่อนว่า เอ่อไม่ตรงปก